แหมหมายเลขสองห้าศูนย์คือบ่ขี่ อันอันเจ้าน่ะมาจับไม่เห็นอย่างเจ้าของแท้
ขี่มาได้แขนสั้นแล้ว
ฮะ โอ้ยหน่อย
ไปแล้วตอนนี้โอ้โหผมเห็นแล้ว วี ไอ พี นะครับ เอาแล้ว มาแบบสุภาพบุรุษแล้วตอนนี้
ครับในรุ่นต่อไปนะครับก็เป็นรุ่นโอเพ่นนะครับซึ่งเป็นรุ่นสุดท้ายแล้วนะครับก็เป็นรุ่นก็ว่าท่านผู้ชมอย่าหนีไปไหนนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับก็สุดๆจริงๆเลยนะครับ
เอาแล้วหนึ่งจุดหกเรายังตามอยู่นะครับตอนนี้ ไปแล้วโอ้โห ดูครับตอนนี้ครับมาแล้วครับไม่รู้ใครเป็นใครครับ หมายเลขยี่สิบเอ็ดนะครับ โอ้โห ตามด้วยยี่สิบหกนะครับ จากอำนาจเจริญนะครับ หมายเลขเก้าสิบเจ็ดมาแล้วครับตอนนี้หนึ่งศูนย์หกครับขวัญใจผมมาแล้วเอานี่แหละครับ ตอนกลางวันจะเป็นยามนะครับ มาแล้ว
เป็นผู้ใดก็หนึ่งศูนย์หก ร้อยเอ็ดบ่
บอ พ่อใหญ่พี่สัน
ผู้ใหญ่ไพศาล โอ้ยคือบอกควานไล่เตี๋ยวรถ
พูดอะพูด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 ดูขึ้นมาใจดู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 ว้าว นี่นะครับหมายเลขแปดสิบนูด้านะครับ
อันหมายเลขแปดสิบนี่ที่เบิ้งท้องไล่ก่อนบ่ อ๋อ มาในเขตสตาร์ทสนามแบบนี้สำหรับเด็กน้อยเอธิโอเปียคนนี้นะครับไม่ต้องการเบิ้งไล่และก็ไม่ต้องการเบิ้งทาง
มาแล้วครับ
นะครับ
ฝาไฟสารมาอีกแล้วครับ
เดี๋ยวผมที่ประกาศนะครับในรุ่นนี้ นะครับสำหรับเด็กน้อย นะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับในรุ่นโอเพน นะครับตอนนี้เบิ้งวีพีซีทีพีไปก่อน
โอ้โหครับตอนนี้ ตามไปติดๆนะครับตอนนี้ โอ้โหสนามของเรา เก้าเจ็ดนะครับ จากอำนาจเจริญ จากขอนแก่นเก้าเจ็ดนะฮะ ป่าอ้อนป่าอ้อน นี่นะครับป่าอ้อนของเราเอาจากขอนแก่น มาแล้วครับหนึ่งศูนย์หกครับป่าไพศาลโอ้โหไปแล้วครับ หันใจลึกๆ โอ้เห็นพี่เตี้ยเล่นใช่ครับ เรามาดูรุ่นโอเพ่นนี้ครับยิ่งสุดยอดเลยนะครับรุ่นนี้ครับ
ครับสำหรับ
มีแต่นักแข่งระดับพการทั้งนั้นนะครับ
ครับสำหรับในรุ่นโอเพ่นนะครับเราขอรายชื่อนักแข่งนะครับเพื่อว่า
ครับผม
ป๋าแดงจะได้บรรยายนะครับเพื่อความสนุกสนานของในสนามนี้นะครับขอรายชื่อด้วยนะครับหมายเลขสี่สิบสองคงจะเป็นสัญชัยสายสมุทรหมายเลขแปดสิบนะครับคงจะเป็นน้องอูด้านะครับหมายเลขยี่สิบเก้า
น้อง
แล้วก็หมายเลขห้าสิบห้าคงจะเป็นน้องแจ็คกี้นะครับไม่ทราบว่ารุ่นนี้น่าจะมีถึงสิบคันนะครับในรุ่นนี้รุ่นนี้เหล็กตันน่าจะลงด้วยนะครับแล้วก็มีนักแข่งดังๆอีกด้วยกันหลายคนนะครับสำหรับรุ่นนี้จะความจะสร้างความฮือฮาและมั่นใจ
ครับผม
รุ่นนี้น่าจะเป็นสิบห้ารอบสนามนะครับ
โอ้โหสิบห้ารอบเลยป๋าแดง
โอเคครับ
สุดมันเลยครับตอนนี้
นะครับคือคือนักแข่งรุ่นนี้เขาจะไม่กลัวอยู่แล้วนะครับ
ครับผม ไปแล้วครับ เก้าเจ็ดครับแล้วก็หนึ่ง มาแล้วครับป่าไพศาลของเราก็ยังเป็นอาจจะน็อกรอบไปครับตอนนี้โอ้โหครับ
นะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับสำหรับกรรมการนะครับผู้ที่รับใบสมัครมานะครับขอรายชื่อของนักแข่งรุ่นนี้ด้วย
เอาแล้วเอาแล้ว ไม่ให้ไปไม่